พวกนายไปที่แล็ปท็อปก่อนนะไปรับงานก่อน
ไหนตรงไหน
ใช่ แล้วนายต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยนะ
แล็ปท็อปอยู่ตรงข้างนอกนี่อ่ะ
แล็ปท็อปอยู่ตรงนี้อ่ะพวกนายต้องกดแล็ปท็อปก่อนนะ
นายรับงานก่อน
อ๋อโอเค
แต่ว่านายอย่าทำงานเกินเวลาล่ะ3 ทุ่มอ่ะ
โอเคฉันเข้าใจ
ฉันเข้าใจแล้ว
โอเคพอรับเสร็จแล้วนายจะเห็นสิ่งของที่เขาสั่งให้ไปยก
อ๋อ
นายเห็นไหม
นายไม่
เห็นแล้ว
นายเข้า
ตอนนี้คุณริวเหมือนว่าจะคุยเรื่องงานอ่ะนะ นายขึ้นรถมาก่อนสิ พวกนายยังไม่มีงานใช่ไหมเพิ่งมาน่ะ
ใช่แล้ว
เหมือนคุณริวเขาจะแนะนำงานให้เราอ่ะนะ
ริวนายเป็นคนดีมากเลยพวก
ใช่ใช่
ฉันจะไม่ลืมนายเลย
ว่าจะว่าไปพวกนายมีเป้าหมายอะไรกันบ้างบอกฉันได้ไหม
ตอนนี้ฉันแค่อยากจะหางานทำน่ะเพราะว่าฉันเพิ่งมาถึงที่นี่น่ะมันพอจะมีงานที่สบายๆและได้เงินเยอะหรือเปล่านะ
ให้ตายเนี่ยอยากสบายและได้เงินเยอะอย่างนั้นเหรอ
ฉันว่า
ใครก็อยากทำอย่างนั้นแหละนะฉันว่า
ฉันว่างานพวกนั้นน่าจะพวกแบบว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่า
ถ้าอยากจะได้เร็ว
งานแบบนั้นก็มีคนก็เยอะฉันถามก่อนตรงนี้ว่านายอยากทำงานแบบไหนนะมัน ในเมืองนี้มันจะมีทั้ง แบบว่าตัดไม้ทำงานโรงงานรีไซเคิลเป็นหรือว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟตามร้านต่างๆเป็นพนักงานเป็นบอดี้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด
ฉัน คงอยากจะเป็นพวกพนักงานพาร์ทไทม์ละมั้งฉันเพิ่งจบจากมัธยมมาน่ะ
โอ้โอเคงั้นฉันจะจำไว้นายชื่ออะไรนะที่อยากเป็นพาร์ทไทม์
เราชื่อว่าสมพงษ์น่ะ
สมพงษ์กับพร้อมพงษ์โอ้โห
นั่นชื่อฉันน่ะพร้อมพงษ์
ฉันชื่อสมปองแหละ
พร้อมพงษ์
พอดีไปเห็นพร้อมพงษ์แล้วก็สลับกัน
โอเคปนกันแล้ว
พร้อมพงษ์ฉันคุ้นๆมากเลยนะพวกตอนที่ฉันไปเที่ยวประเทศไทยน่ะ
อ๋อ
มันคือชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะพวก
มันเป็นเขตแถวนั้นน่ะ
แล้วใครเขาเอาชื่อเขตมาตั้งชื่อกันเนี่ย
ไม่มันก็ชื่อคนนั่นแหละก่อนที่เขาจะมาตั้งเป็นเขตเอาเป็นว่าเลิกคุยเรื่องชื่อกันเถอะว่าแต่นายริวนายทำงานอะไรอ่ะนายไม่แนะนำบ้างเหรอนายมีรถตั้งหลายคันนะ
ฉันบอกนายแล้วมันตอนแรกฉันเป็นขอทานนะนายยาวอย่างฉันเลย
โอ้โห
ไม่เอาตอนนี้สิ
ฉันโดนปล้นไงฉันบอกแล้วว่าฉันโดนปล้นแล้วฉันก็กลายเป็นขอทานที่เมืองนี้เนี่ยลำบากมากเลยกว่าฉันจะตั้งตัวได้
แต่นายก็ตั้งตัวมีรถได้เลยนะแสดงว่างานนายนี่ไม่ธรรมดาชัวร์
ก็นิดนึง
ฉันว่านายต้องขยันมากแน่เลยพวก
ก็มีส่วน เอาเป็นว่าแล้วนายซิกบอยกับพร้อมพงษ์ นายอยากทำงานแบบไหนกันนะ
ฉันรอนายแนะนำอยู่เนี่ยงานที่นายทำน่ะ
แนะนำไปแล้วเมื่อกี้ไง
ขอทานอ่ะนะ
ไม่ใช่พูดไปตั้งเยอะนายจำแค่ขอทานเนี่ยนะ
อ๋อไอ้พวกเสิร์ฟพวกอะไรอ่ะนะ
ใช่
เสิร์ฟเหรอ
การ์ดก็มีโรงงานรีไซเคิลน่ะแต่ถ้างานที่ได้เงินเยอะแล้วสบายสุดก็น่าจะเป็นโรงงานรีไซเคิลเขานิยมกันมากเลย
อ๋องั้นก็ได้นะ
ฉันอยากหางานทำฆ่าเวลานะพวก
อ่ะฉันพาไปแนะนำโรงงานรีไซเคิล
A few moments later.
แล้วตอนนายมาตอนแรกนายเริ่มต้นทำงานอะไรพวก
ก็พวก
เฮ้ย
รีไซเคิลตัดไม้อะไรพวกนี้แหละ
ฉันนึกว่านายเป็นขอทาน
อ๋อถ้านับฉันก็เป็นขอทานนะเริ่มต้นจากขอทานแล้วกัน
แล้วถ้าฉันอยากเริ่มต้นไปทำงานเหมือนนายฉันต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างพวก
ขอทานนะ
ไม่ใช่พวก ตัดไม้สิ
อ๋อเนี่ย
ตัดไม้หรือว่าทำอะไรนะรีไซเคิลอะไรนะพวก
รีไซเคิลนะโรงงานรีไซเคิลน่ะต้องมีชุดอุปกรณ์ป้องกันก่อนฉันจะพานายไปซื้ออยู่
เฮ้ยแต่ฉันไม่อยากทำงานโรงงานเลยฮะ
ใช่เหรอนายอยากทำงานอะไร
ที่นี่น่าจะรับสมัครพนักงานนะพวกพาร์ทไทม์อะไรเงี้ย
มีสิเยอะแยะเลยนายไม่อยากทำ
ฉันต้อง
นายก็ไปสมัคร
เตรียมอ่านหนังสือเข้ามหาลัยเนี่ย
ฉันว่าอีกสักพักเลยนะต่อมหาลัยที่นี่จะเปิดอะสักพักใหญ่ๆเลยอะนายอาจจะต้องทำงานไปก่อน
ฉันก็ว่างั้นแหละ
โอเคร้านเสื้อผ้า
ใครที่เพิ่งลงเครื่องบินมาพร้อมฉันนะ
ฉันเอง
ฉันด้วย
นายสนใจแบบ
ลงมาพร้อม
เราลอง test งานกันไหมพวก
งานอะไรอ่ะอันนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะฉันว่าให้ริวจิแนะนำดีกว่าริวจิน่าจะรู้ดี
ไม่
ว่างาน
แต่ว่า
ควรทำ
ถ้าเราจะลองไอ้พลาสติกเนี่ยคือเราต้องเสียตังค์ซื้อชุดแล้วนะหรือว่าเราจะไม่เอา
แค่10 เหรียญเองอะ
อ๋อถูกเหรอ
มันเก็บไว้ได้ใช่ป่ะพวก
ใช่
ชุดแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่สิ
อ๋ออย่างนี้เสียลุกฉันแย่เลยนะเนี่ย
นายอะนายก็นายจะไปทำโรงงานรีไซเคิล
ฉันจะไปทำงานอ่ะนะ
ฉันยังไม่ได้ไปหรอกพวกฉันว่าฉันจะไปสักลายซะหน่อยนะ
นายพวกนายต้องเปลี่ยน
ที่นี่มีร้านสักด้วยเหรอพวก
เปลี่ยนลายเสื้อ
นี่ไม่ได้ใช่ไหม
ฉันไหมเนี่ยใช่ต้องห้ามมีลายอ่ะ
อ๋อโอเคขอบใจมากนะ
ขอบคุณมากเลยอ่ะนะ
ไม่งั้นเจ้าของโรงงานเขาไม่ให้ทำใช่ไหม
ใช่นายไปกับพวกเขาเลยก็ได้ให้นายช่วยบอกเบอร์ชุดให้พวกเขาหน่อยได้ไหมเขาก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ได้ฉันก็เพิ่งมาเหมือนกันนะมันฉันก็เลยไม่รู้เนี่ย
ใช่งั้นนายไปฟัง
เอาไงดีสมพงษ์
จากเขาไปก่อนก็ได้
นายอยากลองไหมอ่ะในงาน
ฉันสมปองนะ
สมปองเหรอสมปองกับสมพงษ์ฉันงงไปหมดแล้ว
พร้อมพงษ์เรียกฉันดินเถอะ
ฉันนึกว่าพวกนายเป็นพี่น้องกันนะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่
ชื่อสมปองแต่นี่ชื่อดินน่ะแต่ว่าชื่อจริงก็ชื่อพร้อมพงษ์
ใช่
แต่เราชื่อสมปอง
นายไปซื้อชุดเก็บไว้ก่อนก็ดีนะเผื่อนายอยากทำจะได้ไม่ต้องมานั่งหาทีหลัง
อ๋อนั่นสิฉันว่าเราไปซื้อชุดไว้
ซื้อเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหมพวก
โอเคได้ลองดูก็ได้นะ
ไปถามเขาเลยว่าเบอร์อะไรฉันก็ลืม
ถ้าฉันซื้อไว้แต่ฉัน
อันนี้ได้ยัง
ใส่ได้ป่ะพวก
พี่ชายอันนี้ได้ไหม
อ๋อน่าจะได้แต่มันมีอันที่ไม่มีลายอยู่นะลองหาดีๆ
ไม่มีลายคืออะไร
น่าจะได้
หมายถึงว่าไอ้คำข้างหลังใช่ไหม
ใช่ตาสัญลักษณ์ห้าม
อ๋อ
ใช่
ถ้าฉันซื้อแล้วฉันต้องใส่เลยใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อยแล้วพวก
โอเคไปกันเถอะ
หายแล้วเหมือนกัน
โอ้
คนนี้มัน แก๊งหนุ่มคนงานนี่มัน
เฮ้ยแล้วสาวๆเขาจะไปทำงานรีไซเคิลหรือเปล่านะ
แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันเสียฟอร์มมากเลยนะพวก สาวเห็นฉัน
ไม่เป็นไรหรอกเราใส่แมสอยู่
ใช่ใช่เขาไม่เห็นหน้าเรา
จำหน้าเราไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราหมดห่วงได้เลยนายนะ
เราลองไปที่โรงงานก็ดีนะ
ฉันรู้สึกขอบคุณมากขอบคุณนายมากเลยริวจิพวก
ใช่
นายเป็นคนดีจริงๆเลย
คงไม่เป็นไร
ไว้วันไหนฉันยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้แล้วนายเดือดร้อนอะไรให้ฉันช่วย บอกได้เลยนะพวก
ได้เลย
เฮ้ยซิกบอยเหมือนเสื้อนายจะขาดนะ
เฮ้ยรถนายเป็นไรหรือเปล่าอ่ะโอเค
โอเคขูดแล้วไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมทางซ้ายรถจอดเยอะจังเลย
ทางซ้ายเป็นสนามต่อยมวย
โอ้
ว้าวเราสามารถมาเรียนต่อยมวยได้หรือเปล่า
มี ให้เขาสอนก็ได้นะ
เขาเดิมพันกันไหมพวก
ไม่นะถ้าอยากเดิมพันฉันก็จะจัดอยู่อะต่อยมวยใต้ดินนะแบบเดิมพัน
โอ้
โอ้นั่นเสียงดีนะ
น่าจะเป็นมวยเชิงสินะ
ไม่ใช่แค่มวย ฆ่ากันด้วยนะใช่ไหม
โอ้ จ้างฆ่าด้วยเหรอ
เจ็บนะ
ก็มันใต้ดินนะ
นี่ฉันยังอายุไม่ถึง20เลยฉันต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้สินะ
นี่นะเรา
ฉันเหมือนเปิดโลกเลย
อย่างน้อยนายก็รู้ไว้ก็ดีนะเพื่อความปลอดภัย
นั่นสิ
อันนี้ใช่ไหมที่ทำงาน
คือโรงงานรีไซเคิลใช่ เลี้ยวขวาเข้าไปเลย
คนจะเยอะไหมนะ
น่าจะดูจำนวนรถจอดเลย
โอ้แล้วอย่างนี้ฉันจะมาทำงานยังไงถ้าไม่มีรถ
ก็นายเช่ารถได้นะหรือนายก็ทำงานจนกว่าจะมีรถเวลาทำงานก็คือ9 โมง ถึง3 ทุ่มนะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูนายก็จะเห็นเวลาเขาห้ามทำโอด้วยแหละ
โอเคเขามีเวลาจำกัดด้วยเหรอ
ใช่ ถ้านายทำเกินอาจจะโดนปรับถ้าตำรวจเข้ามาตรวจอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้
โห
ที่นี่คือคนมาทำงาน เต็มเลย
ใช่คนมารอทำงานกันนะ
อ๋อโอเค
โอ้นี่ไง
นายอยากลองไหม
ป้ายให้อ่านพวกนายมาอ่านดูสิ
ใช่มีป้าย
นึกเปลี่ยนเสื้อซะแล้ว
นี่ก็เข้าไปได้เลยสินะ
ทางเนี้ย ด้วยบ่อยเลย
แต่มันต้องทำยังไงเนี่ยเดินเข้ากล่องห้ามวิ่งเด็ดขาด ทำยังไงวะ
มีคนสอนฉันได้ไหมเนี่ยพวก
แล้วนายเราต้องเริ่มจากตรงไหนอ่ะคือเราหยิบกล่องเหรอหรือเราก็เดินมาส่งอย่างนี้เหรอ
อะไรนะพวก
เราเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกเราต้องทำยังไงบ้าง
พวกนายไปที่แล็ปท็อปก่อนไปรับงานก่อน
ไหนตรงไหน
ใช่ แล้วนายต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยนะ
แล็ปท็อปอยู่ตรงข้างนอกนี่อ่ะ
แล็ปท็อปอยู่ตรงนี้อ่ะพวกนายต้องกดแล็ปท็อปก่อนนะ
นายรับงานก่อน
อ๋อโอเค
แต่พวกนายอย่าทำงานเกินเวลาล่ะ3 ทุ่มอ่ะ
โอเคฉันเข้าใจแล้ว
โอเคพอรับเสร็จแล้วนายจะเห็นสิ่งของที่เขาสั่งให้ไปยกมา นายเห็นไหม
นายไม่นายเข้า
พวกนายจะทำไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ลองดูอะ
ใช่มันก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆส่วน
จนหมดเวลาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องทำหมดก็ได้อะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวฉันจะ งั้นคนเมื่อกี้
นายเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ฉันจะสอนโต ว่าเขาไปไหนละเหลือใครบ้าง
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
สมปองอะสมปองไปไหน
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
โอเคมานี่ก่อนเอามานี่ก่อนแล้ว
อีกคนซิกบอยอยู่ไหน ซิกบอยซิกบอย
ซิกบอยอยู่นี่ไง กางเกงนั่นน่ะ เฮ้ยซิกบอยมานี่ก่อนสิ
โอเค
ไปเราแค่ลองก่อนใช่ไหมไป
ใช่พอ
นายมาที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะ
ครับ
ครับผม
ต่อไป
พอนายยกกล่องได้กล่องสีเขียวมาแล้วใช่ไหมให้นายมาแลกกับลุงคนนี้นายจะได้เป็นวัสดุมา จริงๆแลก
ทำไมเนี่ยพวก
แลกทีละ10ทีละเท่าไหร่ก็ได้ พอแลกแล้วนายจะสุ่มได้วัสดุมาใช่ไหม
ฉันทำไมน่ะ
เอ้ามันอุ้มได้ไงอ่ะ
มาแต่ฉันจะสอนนะมา
ฉันต้องแลก
ทั้งหมดยังไง
ขอโทษทีนะขอ จะสอนให้นาย
จริงๆมันแลกได้ทีละ1ทีละ10ทีละ100
เดี๋ยวออกมาทางนี้ก่อนฉัน
คือต้องให้ครบ10ก่อน
ตามจนมาตรงมุมนี้เลย
โอเคขอโทษที
เป็นนะเขาเป็นไรหรือเปล่า
สิพวกนายตามเขาไปก่อน
เขาทำอะไรกัน
โอ้ยฉันไม่มีแมสอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มันมาจังเลยนะ
พวก
ถ้าครบแล้วไงต่อ
พวกนายให้ฉันลืมใส่แมสมาหรือเปล่า
มันออกมาออก
ใช่แต่ไม่เป็นไรนะมันไม่ได้ฝุ่นเยอะตรงเนี้ย
โอ้ นายอุ้มฉันทำไมอ่ะ
ต้องออกใช่ไหม
ฉันอาจจะยกของนะ
ขอดิ
อ่าฮะ
แล้วก็ขาใครคนหนึ่ง
เหลือซิกบอยนะ
ไม่ใช่พวกฉันอยู่นี่
อ้าวเหลือสมปอง
เลยตลกนะเนี่ย
ไม่แต่งตัวเหมือนกันนะ
โอเค
โอเค
ของที่นายขายเอ้ยไม่ใช่สิที่นายเอาไปแลกมาพวกนี้ใช่จะเอาไปขายกับช่างได้นะช่างตามอู่อ่ะไม่ก็คนที่รับซื้อตามทวิตเตอร์ ถ้าเห็นเขาโพสต์ก็ลองโทรศัพท์ไปหาได้ แต่ส่วนใหญ่เขาขายที่ช่างกัน ที่อู่นะให้ไปติดต่อเขา
มันไม่มีร้านรับซื้อใช่ไหมพวก
ก็ที่อู่นั่นแหละแต่ร้านปกติเขาไม่ซื้อไม่รู้เขาจะซื้อไปทำอะไรกันนะถ้าร้าน
ไม่แล้วมันมีงานแบบว่าได้เงินเลยไหมไม่ต้องแบบว่ารอขายคนอย่างเงี้ยอย่างนี้มันขายได้ชัวร์หรือเปล่า
ก็ชัวร์ส่วนใหญ่เขารับนะแต่ส่วน บางช่วงก็ไม่รับ
อย่างนี้แสดงว่าฉันก็ต้อง เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าคนเขาจะมารับซื้อเลย
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็รับทุกวัน
อ๋อ
เฮ้ยผมเหมือนโทรศัพท์ฉันจะค้างหรือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่เห็นแอปในนี้เลยอ่ะ
ไม่เห็นแอปนายปลดล็อกหรือยัง
มันปลดล็อกตรงไหนนะ
ลองกดปุ่มโฮมนะ
มันไม่มีงานที่สามารถ
เฮ้ยฉันกดปุ๊บแล้วมันก็
เลยเหรอพวก
ดับเลยอ่ะ
มี ตัดไม้เนี่ยเอาไม้ไปขายแต่นานอ่ะ แล้วก็ไม่ก็ยกรถโทรทักอะไรพวกเนี้ย
ก็คืออันนี้ดีที่สุดแล้ว
ใช่น่าจะหาเงินง่ายที่สุดแล้วตอนนี้
อ๋อ แล้วเขารับซื้อยังไงอ่ะ
แบบทำไปแล้วว่างๆก็อยู่ที่เรทแต่ว่าเหล็กกับพลาสติกตอนนี้น่าจะอยู่ที่25เหรียญต่อหนึ่งชิ้น
โอ้เยอะนะเนี่ย
ใช่แต่อย่างอื่นนี่
แล้วก็แล้วแต่เขาจะรับใช่ไหม
อย่างละเหรียญสองเหรียญใช่ราคามันก็มีขึ้นมีลง
มันมีร้านแบบว่ารับเหมาที่รับของไหมพวกหรือว่าเราต้องไปขายกับคน
มีนะ
หน่วยงาน
มีจริงๆช่างไม่ใช่หน่วยงานนะเขาก็เปิดธุรกิจเป็นของตัวเองอะ
เออ
อ๋อ
อู่ซ่อมรถอะใช่จริงๆก็มีคนอื่นรับอยู่ตามทวิตเตอร์อย่างที่ฉันบอกอะก็
อย่างเหล็ก อย่างเหล็กเมื่อกี้ที่เราได้มานะพวกเราต้องไปขายที่ใครนะช่างใช่ไหม
ลอง ก็ใช่ที่ช่างหรือไม่ก็ที่เขาโพสต์ตามทวิตเตอร์อะ
แล้วเราจะทราบ rate ราคาได้ยังไงพวก
เดี๋ยวเขาบอกเองอะถ้าเขา
เออพี่ไรมาทำอะไรกันตรงนี้อะไม่ทำงานเหรอ
รับ
เออฉันมาคุยงานอ่ะ
โอ้โอเคแต่ว่าเข้าไปทำได้ปกติใช่ไหม
ได้ได้ข้างในมีคนทำอยู่นะ
ใช่ใช่
โอเคเมื่อกี้ถึงไหนนะ
แล้วไอ้พวกตะปูอะไรเนี่ยเขาซื้อกันไหม
อ๋อ เหมือนกันเลยอะแต่ว่าส่วนใหญ่ช่างจะรับแค่เหล็กกับพลาสติกอะ
แล้วที่เหลือเราก็ทิ้งเหรอ
ทิ้งก็ได้หรือว่ามันราคาถูกมากเลยอะ
อ๋องั้นทิ้งดีกว่า
อย่างละเหรียญสองเหรียญ
นะมันก็
แต่ว่าตะปูจะเป็นแบบว่าเอาไปทำงานสร้างบ้านได้นะ
ตะปูใช่ไหมนี่เราสามารถทิ้งได้เลยใช่ไหมพวก
ใช่ถ้านายไม่ทำงานสร้างบ้านหรืออะไรพวกเนี้ยเอาหรือเอาไปขายก็ได้นะอย่างละเหรียญ
แล้ว แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งอะกระจกเหรอ
ใช่มันจะมี ที่ไม่สำคัญก็จะเป็น กระจกตะปูกับยางนะ
อ๋อสำคัญแค่พลาสติกกับเหล็ก
แต่จะเก็บไว้ก็ได้เพราะบางอย่างมันใช้ผลิตของนะ
อ๋อ
แต่ถ้านายยังไม่อยากผลิตก็ทิ้งๆไปก็ได้ถ้าฉันหนักฉันก็ทิ้ง
โอเคแล้วเวลาจะขายเขาเนี่ยจะยังไงเนี่ยคือเขาจะ
ก็
ลงเบอร์ไว้เหรอในทวิตเหรอ
ใช่ถ้าดูในทวิตเขาก็จะลงเบอร์ไว้แต่ถ้านาย
แล้วเราก็โทร
ฉันแนะนำไปที่อู่ดีกว่าน่าจะขายง่ายอะแต่ว่า
อ๋อ
ก็ที่ไหนก็ได้แล้วแต่เลยฉันก็ขายทั้งสองที่แหละใช่หรือนายจะไปที่อู่แล้วก็บอกกับช่างว่าใช่มาขายวัสดุ
ไปที่อู่แล้วก็บอกเขาว่า
ลองดูไหมพวก
ขายเหล็กขายพลาสติกอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่ของนายมีน้อยมากเลยได้เท่าไหร่เนี่ย
คือปกติเขารับเท่าไหร่อ่ะ100 อันเลยเหรอ
เท่าไหร่ก็ได้อะหนึ่งชิ้นเขาก็รับ
อ้าวเหรอชิ้นเดียวเขาก็รับ
ฉันว่าเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าก็ได้นะพวก
ใช่ถ้า ใช่
อืมโอเค
เดี๋ยวเอาไปขายชิ้นเดียวนี่เปลืองค่าน้ำมันนะเนี่ย
<laughs>
อ่ะต่อไป
คือเขารับแน่นอนใช่ไหม
ใช่มันจะมีแบบถ้า ถ้ากล่องเก็บของในอู่เขาไม่เต็มเขาก็รับ
ถ้ามันไม่ล้นตลาดใช่ไหมพวก
ใช่ถ้าคนทำเยอะมันก็ล้นนะ
โอเค
เขาก็จะไม่